กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดีเบิดทุกท่านที่เข้ารับชมส่งน้องคำเด้อพี่น้องเอ้ยสบายดีปะลุงเนี่ยลูก เห็นไหม สบายดีปะลุงเนี่ย คิวกับปีหนึ่งเดือนเลยเด้คิวกันเลยปีหนึ่งเดือนแล้ว ตอนนี้ก็ลงมาสวนพี่น้องเอ้ย ปูเพิ่นแน่นนิ่งลวดให้สิใส่ไฟ ฝนตกบ่เนี่ย พายคิวลงมาสวน เมื่อคืนนี่ฝนตกแห้งแห้งพี่น้อง เมื่อคืนนี่โอ้ยฝนตกแห้ง ฝนบ่อยากได้เมื่อคืนนี่ หาบน้ำ67หาบพี่น้องเอ้ย หาบน้ำหดข้าวโพดนี่ ให้ละหกหาบเที่ยวละหกหาบหกหาบ จะว่าสิเป็นอันอื่น ล้มล้มอย่ามา ถ่ายอยู่แล้ว ถ่ายอยู่แล้ว อย่ามา อย่ามาสิล้ม ลุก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  โอ้ก็ล้มแน่ พอไทยได้พอ โฮดเมื่อวานนี่ป้าเถอะ ฮ้อนแดดแห้งเลย อย่าทาแม่อยู่แล้ว พอไทย ไปคิวไว้ ฝนตกมาว่ะเนี่ยโอ้สิขาดแล้วเนาะนี่ใครแต่ดินมันอ่อนเนาะเฮ้ย ใครแต่ดินมันอ่อนเนาะ มีน้ำมันอยู่บ่รถนะ พอแล้วพอแล้ว โอ้ยไงท้องเลย เอาไว้เอาไว้ ทาแม่อยู่แล้วอย่ามา ทาอยู่แล้ว แม่อยู่หันแล้ว นั่งลงลูกนั่งลง โอ้ยขี้ดินพี่น้อง คอยสั่งแต่เช้าพุ่นเลยข้าวปุ้นกับทุ่งเดียว สิเอาอีกทุ่งหนึ่งเพราะว่าเบิดแล้วเขาเจ้าอะ แบบตามคนสั่งจังส่งว่าจังซะ แม่นมื้ออื่นได้กันมื้ออื่นมีอีก
สั้นเนี่ย นี่เขาเรียกสั้นแฮะยกมือ
อ่ะ
ไปไหม
พอคิวอยู่เขาให้
น้องก็อยากเบิด
เพิ่นเผาคาดเผานี่พ่นสิตกนี่เจ้าครับอยากเผาปลูกนี่
ว่ามันชุ่มยังไม่ได้หด
แม่นก็มันสุ่มแล้วจังบ่อยากหดนะ
มันพอดีนะปู พอดีมันเอามันออกคักขนาดเอานี่นะ
เออ
มันอบ
แม่น
แล้วมันเอามันออกคัก
เอามากินมา
อากาศเย็นบ่ได้งามเจ้าเด้อ
หมักแตงกับพันธุ์แบบสี่เลยเนาะค่ะเอามาปลูกนะพี่น้อง
บ้านมีข้างเด้อ
สอนไปซิวอู้กับ
ลูก
กูแยงนะ
เออมื้ออื่นถือแยงมานำมื้ออื่น สอนปลาซิว
เจอเปียวเลยมือมึงสิโอ้ยคนน้ำน้ำ ไปไป โอ้เย็นดิลมพัดวีดีแห้งดิ
โอ้แต่ไฟมาสอด
พวกมันจะคุยไม่ซ้อน
ไฟมาสอด
อืม ปวงในกระตานะ
อ่าน่ะไปแล้วผู้
อย่างมัน
มาแม่มาเก็บมา เอาไปยังนะเอา ไปยังนะ มาแม่
ไปนำรถไทย
เดี๋ยวมาซักมันที่มันสะพานสั้นก็แล้ว
<laughs>
จับแม่
ลมยอดไอคิวพี่น้องเอ้ย จังหน่อยขึ้นนี่พ้นสิตกเลยลูก
ส่งมันใหญ่มันสิล่มเบิดแล้ว
ลงคลองสายเรือเต็งเอาวัวลงกอง
มันคงยืดไม่ให้ จงมันเก่งนี่เหมือนเข่าหัวเข่ามัน งาน เกิบก็ใหญ่พวกนี้
<laughs> พูดพูดมันเห็ด
มาเด้อวัดนี่ไหน ดูเบง
กินโลด
ดูเบง
จับเดียวนะมันจะปันกันกินอะไร เจ้าของสวนพี่น้องพามสวนสวนข้าวโพด
เป็นน้ำปุ๋ยน้ำปุ๋ยบ่มี
น่ากินกันเบิดทานแหละ
เรื่องเด้อ ตัวเพิ่งทางตาลูก
คิวลบหน่อยได้นะลูก ลุกลุก ลุกไปไหม ลุกไปไหมลุกไปไหม กำลังไทยซองไห้บ้านนี้ เจ็ดสิไทยเบิดสามไห้นะเฮ้ย
ไอ้เรื่องไทยชื่อมันกูโคตร
โอ้
ต้องให้ร่วมด้วย
อ่า มากระโพดเรือหันเด้ถึงทุ่งยางนะ
เลือดปู่ให้ความ
ใช่ แถว
ง่าย
หายใหญ่นี่ยังบ่ได้ไทย ถ่ายให้มันซุ่มนี่ออกครึ่งครึ่งแอวซะก่อนจังสิปลูกอีกรอบหนึ่ง
พี่น้อง
ขนม ลืมบ่ได้ที่แจวลงมา
ได้กลมลุยเอาที่แบบนี้ที่มา
ในแซนเรามาไทยแล้วของเราน่ะ
เราไปเอาส่วนแรกส่วนมาหรือเปล่า
อ่า ในแซนผลิตจ้ะนะ อ่า เราก็เห็ดผู้เดียวเราคือกันเลยเรายังบ่ได้ใส่ในสำหรับหากระไทยคู่
เขาปลูกสวนเรา
อ่า เห็นไรถึงปลูกซอยเล่า <laughs> โอ้ยเสียวใสเสียวฟุกเด้ <laughs> เซแต่แต่ กินข้าวกับหมูพี่น้องเอ้ย หูหมูอันเดียวดอกมื้อเช้านี่ หูหมูมื้อเช้านี่ แซ่บอยู่เฮ้ยข้าวปุ้น
อืม
อืม
ยิ้วขาวยังยาวโอ้ย
แม่น
จำเลือกกินเสียบ่อิ่ม
กินเสื้อหมูได้กินเสื้อบ่อิ่ม
อืมพอเราจะลงสุดท้ายนี่หันมา
พ้นกสิมาแล้วพี่น้องเอ้ยป้ามึงเนี่ยบ่เป็นงนบักใหญ่ๆนะ พายุเข้าแล้ว
นั่นแหละ
พายุเข้าพี่น้องเร่งใส่กันเด้อปู่กันเด้อ
ดูได้เออมันดู
อืมเคยมาแม่นปู่อีกได้อพี่น้องเบิ่งเอาฟังเอาพี่น้อง
เบิ่งตางุ้ยปะบอก
<laughs>
จริง จริงเอาหัวจะบนหนอนมึง
ปูเตียง
มึงบอกเอาจะงาม งามเอา เอาแม่
พาไปให้คิวก่อนบัดเนี่ย คิวไปเมื่อไปลูก คิวไปเมื่อไปลูกไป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 เด้อไปเด้อ ไปเด้อไปเด้อผู้คิวกับปลาลุงเอ้ย พอแล้วมาแล้วจังลงมาปลูกใส่พอไอคิว มันสิพาไอคิวขึ้นไปนอนซะก่อน เฮ็ดอีหยังอ่ะล่ะฮะ อะไรพี่น้องคลิปนี้ก็จะได้ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้เด้อผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยมาหลายๆ พักเบิ่งพายพี่น้องเอ้ย กล่าวสวัสดีสบายดีพี่น้อง